สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JC Channel กับ Ragnarok Online ของค่าย Electronic Extreme นะฮะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า ผมสงสัยไงว่า ไอ้ Iron Arrow เนี่ย มีขายที่ไหน เพราะเห็นนำมาซื้อกันเยอะ ขายกันเยอะเหลือเกิน ปิดเสียงแป๊บนึง มาเดี๋ยวเราจะพาไปครับว่าที่ไหน นู Iron Arrow เราต้องไปซื้อที่ Beacon Island นะครับ ที่ไปที่มอลล็อกก่อน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกับ คอมโมโด หรือจะซื้อ warp พีไปคอมโมโดก่อนก็ได้ แล้วก็ใช้ warp NPC ต่อนะฮะ ผมมาที่มอลล็อก พอได้ที่มอลล็อกปุ๊บ มันจะมี warp ตรงมาเลย 3,600 ซินนี จัดไป มาถึงแล้ว ซึ่งต้องหา NPC ชื่อ Tool Dealer นะครับ จะอยู่แถวๆตรงนี้ ตรงแถวเนี่ยทางนี้แหละ พิกัดแวร์นะครับ จะอยู่ที่ 257126 slash where ดูก็ได้นะฮะ แต่ผมว่าไม่ใช่ทางนี้นะ เจอแล้ว อยู่ตรงนี้นะครับ เอาพ่อค้ามา OC เนี่ย จะเหลือดอกละ1 บาทเอง ถูกมาก มันดียังไง มันดีตรงที่ว่าไปยิงพวก มลพันธ์เนาะ ไปยิงพวก ไร้ธาตุครับ มันค่อนข้างจะแรง แล้วก็ ปกติผมจะใช้แต่ไอ้ silver แต่มันแพงกว่านะ แต่อันนี้ถ้าเรา OC มันเหลือลูกละบาทเอง silver ถึง OC เราก็เหลือลูกละ2 บาท นี่ประหยัดกว่า แล้วก็เผื่อเวลาผมอยากยิงตัวธาตุแต่ผมไม่มีอย่างลมเงี้ย ลูกนูลมมันแพง ผมก็ใช้ในแทนแหละ ก็พอใช้ได้ทดแทนกันได้อยู่ นะครับ สำหรับวันนี้ก็ เจอแล้วนะครับว่าขายตรงไหน ก็ยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ JC Channel นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้านล่างได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ